การที่ท่านกลับมารับโทษ อยู่ในที่จำกัดเป็นเวลา หก เดือน โดยอายุ เจ็ดสิบห้า วันนี้ถึงเวลาได้พักโทษ ได้กลับบ้าน ก็ขอให้ท่านมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อจะได้ออกมาใช้ชีวิตในเมืองไทยหลังที่จากไปเกือบ ยี่สิบ ปี
นี่เป็นคำพูดของอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ที่รับรู้ได้ถึงความปลื้มใจและดีใจในฐานะลูกสาว หลังมีความชัดเจนว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร จะได้รับการพักโทษในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ หลังนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ ถือว่ารับโทษมาแล้ว หนึ่งในสาม หรือ หก เดือน จึงเข้าเกณฑ์พักโทษตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ แม้ว่าจะได้รับพักโทษก็จริง แต่วิบากกรรมของทักษิณยังไม่จบเพียงแค่นี้ เพราะยังเหลืออีกหนึ่งกับดักที่ต้องเผชิญ คือคดีข้อหามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นคดีค้างเก่าบ่วงหลังตั้งแต่ปี พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นคดีที่พลเอกอุดมเดชศรีตบุตร ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะเลขาธิการคอสอชในขณะนั้น แจ้งความเอาผิดทักษิณหลังให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศพาดพิงสถาบันกระทั่งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ อัยการสูงสุดเข้าแจ้งข้อหากล่าวหา แต่ทักษิณก็ให้การปฏิเสธ พร้อมยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่อพนักงานอัยการในวันเดียวกัน แต่จะว่าไปแล้ว ทักษิณได้รับการพักโทษ เคยบอกจะวางมือทางการเมืองเพื่อกลับไปเลี้ยงหลานที่บ้านจันทร์ส่องหล้า แต่นักวิเคราะห์หลายคนหรือแม้แต่เตย Nation Story ก็ยังไม่เชื่อค่ะว่าจะเป็นตามนั้น เนื่องจากทักษิณคือผู้นำทางจิตวิญญาณของคนพรรคเพื่อไทย เป็นศูนย์กลางอำนาจ และจะยังไม่วางมือทางการเมืองแน่นอน อย่างอุ๊งอิ๊งแพทองธารหรือแม้แต่นายกเศรษฐาก็ยอมรับว่าเตรียมแผนการไว้ล่วงหน้าแล้ว เมื่อทักษิณพ้นโทษ คงได้เดินสายไปพบปะแฟนคลับ หรือคนเสื้อแดงในหลายๆพื้นที่ และคอยเป็นมันสมอง คอยเป็นที่ปรึกษา วางเกมชิงความได้เปรียบทางการเมืองให้พรรคเพื่อไทยในอนาคต
สำหรับคุณพ่อเองว่ามันเป็นสิ่งที่ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะได้ จะได้ใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีความสุขค่ะ แล้วก็จากประโยชน์หรืออะไรที่ทำต่างๆมากมายให้กับพี่น้องประชาชน ก็หวังว่า เอ่อ ท่านไปที่ไหนก็หวังว่าจะมีคน รอรับ แล้วก็อย่างที่ท่านเคยตั้งตั้งหวังไว้นะคะ ว่าจะกลับมาเจอพี่น้องคนไทยอีกครั้งค่ะ
ลูกสาวคนเล็กก็เป็นหัวหน้าพรรคนะครับ ผมเชื่อว่าท่านก็คงมีคำแนะนำดีๆนะครับ ที่จะให้ ให้เป็นแนวทางหรืออะไรที่เป็นประโยชน์ ผมเชื่อว่าทางทางลูกก็จะ นำเป็นประโยชน์ในการบริหารประเทศได้
ดังนั้นการมีคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เหลือไว้ถือว่าเป็นบ่วงคล้องคลอทักษิณไม่ต่างอะไรจากการเป็นตัวประกันค่ะ เปรียบเสมือนสัญญาณหวาดระแวงจากคนชนชั้นนำฝั่งอนุรักษ์นิยมที่กังวลว่าอาจจะโดนทักษิณหักหลังถ้าหันไปร่วมมือกับก้าวไกล และหากมองในมิติทางการเมืองไทยในปัจจุบัน พรรคก้าวไกลซึ่งมีแนวความคิดเสรีนิยมหัวก้าวหน้า มีมวลชนให้การสนับสนุนเพิ่มขึ้นทุกๆปี ต่อให้เสี่ยงถูกยุบพรรค แต่มวลชนก็ยังสนับสนุนพรรคใหม่ ไม่ว่าจะเปลี่ยนชื่อจากพรรคก้าวไกลเป็นชื่อพรรคอะไรก็ตาม แต่ในขณะเดียวกันชื่อของทักษิณชินวัตรอย่างน้อยก็มีมนต์ขลังที่จะสามารถดึงมวลชนคนรากหญ้ากลับคืนมาได้เหมือนยุคพรรคไทยรักไทยในอดีตไม่มากก็น้อยค่ะดังนั้นคนกลุ่มชนชั้นนำฝั่งอนุรักษ์นิยมซึ่งไม่มีทางเลือกแม้จะเคยเป็นคู่ขัดแย้งในอดีตในยุคเหลืองแดงหรือยุคกปปส.ก็ต้องกล้ำกลืนฝืนใจใช้ทักษิณชินวัตรเป็นหมากตัวใหญ่ไว้ต่อสู้กับพรรคสีส้มในสนามเลือกตั้งครั้งหน้าแต่หากทักษิณไม่ทำหรือหันไปจับมือกับพรรคสีส้มมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็จะตามจองล้างจองผลาญทักษิณใช้ชีวิตอยู่บนผืนแผ่นดินไทยอย่างหวาดระแวงและไม่มีความสุข